สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านถิ่นหมู่ที่3นะครับ ตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้มาเจอฝูงควายไล่ทุ่ง อยู่ 30 กว่าตัวท่านผู้ชม 30-40 ตัว นะครับ แล้วก็มีพี่เกษตรกรท่าน มา เฝ้ามาดูแลมาเลี้ยงไล่ทุ่งอยู่นะครับ ก็เลยแวะมาหาท่านมาพูดคุยขออนุญาต ถ่าย ควายสวยๆงามๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ อย่างสวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นตัวเมีย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ตัวเมียก็ท้องหมดแล้วผสมหมดแล้วนะครับเขามีพ่อพันธุ์ประจำฝูงด้วยนะครับ ตอนนี้พ่อพันธุ์ประจำฝูงก็เอาไปให้เพื่อนเกษตรกรยืมไปผสมนะครับ ท่านก็ให้ผสมฟรี ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ <laughs> เป็นเกษตรกรเลี้ยงควายด้วยกันนะครับ แบ่งปันกันสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวไป พบปะพูดคุยนะครับ กับเจ้าของควายฝูงนี้กันนะครับ พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ผมขออนุญาตพี่แนะนำตัวพี่เองครับ
ผมจีแดนครับ
พี่แดนเนาะโอ้พี่แดนนั่นเลี้ยงควายของพี่แดนนี่ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
30 ปลายครับ37
37 ตัว แล้วก็มีเพื่อนเกษตรกรมาเลี้ยงตัวแหม เจ้าหนึ่งเนาะ
ครับ
7 ตัว
ของลุงเพิ่นครับ
อ๋อเห็นนคุณลุงเดินแวบๆอยู่ด้านหลังนู่นครับ <laughs> พี่แดนนี่เลี้ยงควายมาเมินแล้วยังครับนี่
เหมือนนะผมเลี้ยง2-3 ปีนี่
2-3 ปี
แต่ควายนะอยู่เหมือนนะ
อ๋อแต่ซื้อ
ไว้ให้เขาเลี้ยงแล้วก่อน
อ๋อพี่แดนเป็นเจ้าของควายเหรอไปให้คนอื่นเป็นเลี้ยงจ้าง
ครับ เป็นหิม10 ปีมา
หิม10 ปีมาละ
ครับ
อ๋อเป็นควายของปีซื้อหรือว่าเป็นมรดกพ่อแม่
ซื้อครับ
อ๋อเริ่มต้นครั้งแรกนี่กี่ตัวพี่
5 ตัว
ซื้อ5 ตัว
ครับ
เมื่อ10 ปีที่แล้วนี่มันแป้งเหรอครับ
มันแป้งครับ
ตกอยู่เป็นเงินอยู่ต่อใดนี่5 ตัวนี่
70,000นะครับ
70,000
70,000 ปลายหน่อย
ครับ10 ปีมานี่นี่ก็ กุมหมดแล้วเนาะ70,000นี่
กำไรมันด้วยนะครับนี่
<laughs> ที่เหลือเนี่ยเป็นกำไรล้วนๆ
ครับขายไปหลายแล้วครับ
ปีไหนขายกี่ตัวปี
เป็นทีม10นะครับ
โอ้ก็มันก็แน่นอนเพราะว่างัวแม่เอ้ยควายแม่ของปีมันเยอะเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งเกิดมาบ่ต่ำกว่า20 ตัวก็
เกิด10เป็น10เป็น50ปลายมาแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็แต่งหมดเลย
ครับอ๋อมีบางมีแต่งด้วยเหรอครับ
ครับมันตั้งกันครับมันนัก
อ๋อ คุณพ่อเกษตรกรเนี่ยก็มาเลี้ยงกับพี่แดนด้วยครับ ท่านเลี้ยง7 ตัว พี่แต่ก่อนนี่ที่จ้างให้เขาเลี้ยงเนี่ยพี่คิดจะได้แบ่งกันจะได้
อ๋อเขาเลี้ยงสัญญากัน3 ปีแล้วปันลูกคนเกิงครับ
อืม ปันลูกคนกึ่งเกิดมาใน3 ปีนั่นได้ต่อได้ก็แบ่งกัน
เขายกให้เขาก้อนตวง ควายแม่เลยครับ ควายแม่ซื้อจะห้อม
อ๋อ
จะหาสมได้เนี่ย
ครับ อืม
เอาให้เขาเลยครับ
อืมแบ่งยกให้ก่อนหนึ่งตัว
ครับยกให้ก่อนตัวถ้า3 ปีกันนะถ้าโพด3
ครับ
ปีให้ก่อน
ถึงจะแบ่งลูก
ครับ
อืมต้องทำ
ถ้าบ่โพดนี่บ่เฮือ
อ๋อต้องทำสัญญากันเป็น
ทำสัญญา
พ่อบ้านบางคนก็ก้านเนาะ
แม่นครับ
บอก
3 ปี
อืม
ออกลูกจะฮื้อมาก็ ปั่นกันเกิงเลย
อืมสมัยก่อนที่เปิ้นเลี้ยงจ้างนั่นคนที่เลี้ยงจ้างเปิ้นก็เลี้ยงไล่ทุ่งแบบเนี้ยครับ
เรื่องเกียร์ครับ
เดินโละเดินอย่างนี้นะ อืม ตอนนั้นพี่เนี่ยการอย่างพี่แดนเนี่ยการอย่างนะ
แต่ก่อนทำงานอยู่ กุลทรัพย์ครับ
อ๋ออยู่องค์การโทรศัพท์
ครับ
อืมตอนนี้ลาออกแล้วอีกครับ
ออกแล้วครับมันมีให้พ่อแม่ครับ
อ๋อมาดูแลแม่ตัวเองเนาะ
แล้วก็ดีแม่เป็นเสียไปแล้วครับ
ก็เลย อ๋อครับครับครับ
เสียมาได้ปี2 ปีนะครับ
ครับครับอืมก็เลย มาเลี้ยงควายฮะ
ครับมันมีให้พ่อเขาชั่วนี่ครับ
ครับอ๋อ
ปีบ่าวบ่ให้ขายเลย
อ๋อครับ
บ่ให้สืบไว้อันคืออันละอ่อนพอ
อ๋อครับโมเดลก็แต่
มันเขียมมาแล้ว
ครับแต่ยุคนี้เริ่มกลับมาแล้วนะพี่แดนคนมาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวกันเยอะ
ครับนั่นน่ะ เนี่ยมดบ้านหินเนี่ยนักเหลือเพิ่นนะครับ
อ๋อของพี่แดนเนี่ยนะ
นักเหลือของประเภทก็
อืม อืมอืมอืม
ประเภทเปิ้นก็เฮาละ70 ปลายเปิ้นก็จะขายติ๊กๆละ
ครับครับ
เปิ้นมีคนแตนเนี่ย
แก ครับ แบ่งขายออกไปเนาะ
ครับแกจะละไว้สัก5-6 ตัวเนาะแกว่า
อืม
แกง่อม
<laughs> ตอนนั้นที่ทำงานองค์การโทรศัพท์กับมาเลี้ยงควายถ้าเทียบกันนี่อันใดอิดไอเหนื่อยกว่ากันนี่
มันก็เหมือนกันนะครับอันนี้มันสบายแต่มันอิสระอันนั้นมัน
อืม อืม
โปรขึ้นเสาสูงแกฮะ <laughs> เสาซับมา
<laughs> ครับอ๋อ ก็รายได้ก็ดีอยู่เนาะแต่เออมันเสี่ยงเนาะ
ครับมันเสี่ยงครับ <laughs> มันไปไกลกันครับเขาแล้วเขาส่งไป
อืมอืม
ไม่แถวไม่ซอดพวกเนี่ย
อืมไว้
ไปเลยพวกน่ะมุมผางไม่พระ
ครับ
พวกพระอย่างพวกเนี่ย
ครับ
ไปไกลแก
ไปมันเป็นเขตเป็นเขตไปเยอะครับ
ครับแบ่งกันอยู่คนโซนคนโซนนะ
แต่ อืม ก็ต้องดูละ
เด็กก็อยู่เมืองแป่เนี่ยเขาง่ายพุ่นเขาก็รู้ไก่เหงาออกเนี่ยออกลูกปีผมออกเลย
มาเลี้ยงควายก็สบายใจเนาะปะเนาะดีเนาะ
สบายใจครับ
เออบ่มีใครมาบังคับอย่างเนาะ
เนี่ย
จะไปจะปล่อยกี่โมงก็ได้จะเข้ากี่โมงก็ได้เนาะ
ครับ เนี่ยเข้าคำพุ่นละนี่
อื
กว้าง
ม
อย่างน้อยเข้าป่าดอยมั้งครับ
ครับ อ๋อพี่ไอตอนที่เปิ้นเนี่ยนะพี่ก็เอาขึ้นดอยอยู่ครับอืม
ครับแล้วนี่เป็นเข้าหมดแล้ว
อืม
ในดอยพุ่นเนาะ
ในดอยปุ่นก็แปลงปางไว้ปุ่นเนี่ยนะครับ
ครับแปลงแล้วพุ่น
อืม
แปลงเป็น2-3 ปีอยู่ไหนก็ง่ายไปก็
ไป
ว่า มันหญ้าไหนมีเขาก็ เอาไปกินหั่นถ้ามันหมดเขาก็ย้ายลงมาเป็นตีเป็นตี
ครับ ไปอยู่กันหลายก็ครับ
อู้หลายครับ
มีกี่หมู่นะไปอยู่กัน
4-5 หมูครับ
เป็นควายรุ่นร่อนเลยครับ
งัวก็มีครับ
อ๋อไปเลี้ยงด้วยกันเนี่ยเนาะ
เลี้ยงด้วยกันเนาะ
เลี้ยงด้วยกันก็แบ่งกันพออีกนะ
เอออยู่กันคนจุดคนจุด
อ๋อ
ในป่ามันจะขาหันนะครับ
ด้วยกันพอเนาะ ควายของปีนี่แต่ละตัวเนี่ยมันควายใหญ่เนาะควายอย่างล่ำตกอยู่ตัวในประมาณต่อได้เนี่ยที่ขายไปเนี่ยครับ
ครับ บัจีแป้งก็มันเป็นควายจีนควายอย่างเขาก็ขายตัว5-6 หมื่นนะครับ
โอ
แล้วแต่ราคาสภาพมันอ้วนบ่อ้วน
้ ครับปกติปีจะขายควายไอ้รุ่นใดนี่ครับ
ขายควายปู้ เมาที่ว่ามัน2-3 ปีนะครับที่มัน
อืม
ขึ้นมาแล้วมันไหลควิดกันนะ
ครับครับที่มันจะเริ่มจะ
สู้กันนะครับ
กล้ากันนะเนาะ ควายนี่ถ้ามีตัวผู้หลายนี่บ่จะได้เนาะ
โอ้มันจะได้ครับ
มันโจนกันหมดวันนะนะ
โอ้โหเอาแต่นะควายจะเหมือนงัวนะครับ
ครับ ครับควายมันบ่ยอมเนาะ
บ่ยอมมันไหลกันแต่
ครับ บางครั้งเจ้าของก็จะได้เจ็บตัว
เนาะ อันนี้มันจะมีควายปูนักนี่นะ
ครับ
ไอ้ปูไอ้นั่นเขาไปปุ่นเดี๋ยวเขาก็มาคืนละ <laughs> เดือนเหนือเขาก็มาคืนแล้วก็
ครับ ปีหนึ่งขายประมาณ10 กว่าตัวนี่นะครับ
ครับปุ่นครับ
โอ้ถ้าจะอั้นก็ตกอยู่4-5 แสนเหมือนกับปีไหน
ครับครับประมาณนั้นครับ
โอ้โห
บัจีหึงแต่ครับแต่ก็แล้วควายน้อย2-3 แสนนะครับ
ครับ แต่ก็ถือว่าอันรายได้ดีกว่านี่อยู่ก้าเนาะถ้า
ครับ แล้วแต่เฮาจะขายเฮา มันอยู่เนี่ยครับเฮาแล้วแต่เฮาพอใจเฮาจะขายมันได้เฮาก็ขายนะครับ
ครับ ครับรายได้ดีกว่าการทำการเกษตรอย่างอื่นอยู่เนาะ
โอ้ดีดี ดีครับ
อืม
เอาหอก้อยลายน่ะกลับมา
ครับ
เลี้ยงควายกำลังปีเองเนี่ย
ครับพี่ก้อยลงทุนในแก้วมังกรไปหลายเนาะ
โอ้
<laughs> แกว่าหมดไปเยอะ
ซื้อควายเสียงไป4-5 แสนเนี่ยมาอันเนี้ย
ครับครับแกซื้อประมาณ400,000กว่าไม่500,000ครับ
นั่นน่ะซื้อควายเลี้ยงก็หันควายหันเฮาเลี้ยงก็เฮาเลี้ยงด้วยกันนั่นนะ
ครับ เขาไปก้อยก็ การซื้อควายมันควายกูไม่ลูกมาเนาะ
ครับ
เลยได้หันผลแล้วเลี้ยง 2 เดือนมาได้
แม่ นซื้อกับควายแม่มั้งนั่นน่ะ
ครับเลี้ยง2 เดือนก็พอได้ลูกละ เนี่ยคือมีกำลังใจเนาะ
ครับ
ลงทุนแป้งน้อยหนึ่งแต่ก็ได้เห็นผลเร็ว
3 ปีแล้วนะคุ้มแล้ว
ครับ
3 ปีพุ่นครับ
ครับ
เลี้ยงควายมันต้องใช้เวลาหน่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อื ม
ปี2 ปีนี่บ่ได้มันต้องปี3มันต้องอดเอาหน่อยอดทนหน่อย
ครับ อืม
แหมน้อยกับปลาให้มันเกิดลูกเกิดหลานมันกำไรมันถึงนั่นนะครับ
ครับ ปี2 ปีแรกเนี่ยเขาก็เลี้ยงควายไปก่อน
เลี้ยงไปก่อน
พอเลย3 ปีไปกลายเป็นควายเลี้ยงแล้วเนาะ
เป้านั่นน่ะ 3 ปีนะควายเลี้ยงเขาแล้ว
อืมสบายตรงนี้ พี่นอกจากจะเลี้ยงควายเลี้ยงอย่างนี้ก็เนี่ยตรงเนี้ยนะได้ก็ครับ
ครับเนี่ยน้าเนี่ยน้ามาเดียวเนี่ยง่ายครับ
อืม กี่นิ้วอย่างเดียว
น้าอยู่ลายมีรถไถปั่นเนี่ยก็เข้าหยอดหยอดหยอดฮะ
เออ
ดูแลหญ้าหาน้ำก็มาโล่โล่นั่น
ครับ
ที่ได้พออย่างมันนะครับ
เดี๋ยวแฮมน้อยหนึ่งไงอ่างเก็บน้ำแม่แคมเซ็ตก็แถว้นี้ก็น่าจะ
โอ ครับ
น้ำตาสะดวกขึ้นเนาะ
ครับขนาดนี้ใจน้ำไม่หางอ่ะเนี่ย
อืม ควายของแต่ละตัวเนี่ยโอ้สุดๆแต่อันควายป่อคุ้มฝูงนี่น่าจะเป็นในควายป้อนแหละ
บ่แม่นครับควายป้อนขายไปแล้วครับอันนี้ควายดำ
อ๋อ ควายดำที่ซื้อมาไอ้ตีตัวใหม่นี่ตีปัจจุบันนี่เป็นควายดำเหรอครับ
ครับแต่ก่อนเป็นควายป้อน
อืม อ๋อผมเห็นลูกมันออกมาเป็นควายป้อนหมดเลย ขายไปตัวใดนี่ป่อควายป้อนตัวนั้น
ตัวนั้นมันตัวน้อยครับ
อืม
ขายไปมันกี่หมื่นครับ
อืมควายป้อนนี่มันจะต่ำล่ำเนาะ
ครับ
มันจะบอกใครสูงตัวใด
หันตัวยังไงเลยฮั่นควายป้อนของน้องบ่าว
เออ อ๋อที่ว่าชื่ออย่างก็ชื่อต้อย
ต้อมต้อม
เออชื่อต้อมที่ว่าตอนนั้นที่ไปซื้ออันหนองมงไข่มาน่ะนะ สมัยก่อนนี่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหาว่าอันมีเงินมีทองอีกเนาะ
คนตุกคนจน
คนตุกคนตุกคนจนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย <laughs> มาเดียวไปมี
เดี๋ยวกลับไปแล้ว
ครับย้อนหมดเลยคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมีตีบ่ฮู้กี่ไร ของปีนี่ตั้งแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมานี่ก็ได้เงินได้ทองจากควายมานี่ก็ได้ตีได้ตังของกาครับ
ครับ บ่ได้ซื้อครับตีมรดกนี่แหละครับ
ซื้อ อ๋อพี่นอกจากพี่มาดูแลเองแล้วไอ้คนอื่นครอบครัวยังมีมาช่วยดูแลก่อน
มีครับผมเป็นบ่าวครับ
โอ้บ่าวโสดทั้งละโอ้สุดยอดสุดยอดตายละบ่าวโสดรวย
เป็นบ่าว
รวยทรัพย์ละนี่
บ่ได้มีเมีย
อืมหลายคนผมไปเจอคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายคนเป็นบ่าวโสดนะแต่ละคนนี่มีงัวมีควาย30-40 ตัวทั้งนั้นเลย <laughs> เออสุดยอดสุดยอด พี่แดนครับ
ครับ
ถ้ามี FC มีคนดูเปิ่นสนใจอยากจะมาดูงูควายหรือว่าซื้อควายจากพี่แดนเนี่ยพี่แดนพอจะมีเบอร์ติดต่อครับ
ตรงนี้ก็ครับ
อืม
เบอร์อย่างไรลืมไปแล้วก่อน
<laughs> นี่ท่านผู้ชมท่านมีประสบการณ์ ในการดูแลควาย
จดไว้เนี่ยครับ
นี่ท่านใดสนใจอยากจะปรึกษาหารือหรืออยากจะติดต่อขอซื้อควายจากพี่แดนก็ลองติดต่อโทรมาหาพี่แดนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของพี่แดนไว้นะครับ
092
092
374
374
2436
2436นะครับ FC หรือ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากจะเลี้ยงควายหรือว่าจะปรึกษาเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงควายกับพี่แดนก็ลองโทรมาพูดคุยกับพี่แดนได้นะครับ ท่านก็มาอยู่กับวัวกับควายได้2 ปีกว่า3 ปีแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านั้นท่านเลี้ยงมา10 กว่าปีแล้วนะครับระหว่างที่ ให้คนอื่นเขาเลี้ยงท่านก็แวะเวียนมาดูแลนะครับให้คำปรึกษาเจ้าไอ้คนเลี้ยงตลอดนะครับ ครับพี่แดนครับ
ครับ
ผมขอบคุณมากนะครับได้มาพูดคุยเนาะ
ครับครับครับขอบคุณครับ ครับ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์
ครับครับผมครับครับ
จากเจ้าหน้าที่ไอ้องค์การโทรศัพท์ มาเลี้ยไอ้ลาออกมาเลี้ยงงั้น ควาย ได้ปีหนึ่งก็4-5 แสนขายลูกเอาแบ่งขาย แม่พ่องขายลูกพ่องจับราคาก็ขายอยากขายก็ขายบ่อยากขายก็บ่ขาย <laughs> สุดยอดแล้วแต่
แล้ว แต่ ราคามันอยู่ที่เขาครับ
ครับครับงัวควายนี่เขาเป็นคนกำหนดราคาเนาะ
ครับจริงเหมือนเขาครับ 5-6 บาทก็ต้องจำเป็นต้องขายเขา
ครับ ครับ
งัวควายนี่เขาก็เขาพอใจเขาก็ขาย
ครับเขาซื้อบ่ได้ก็บ่ต้องซื้อเนาะ
เออเออ แม่นแม่น
<laughs> สุดยอดสุดยอด ควายของท่านแต่ละตัวนี่ตัวอย่างใหญ่ท่านผู้ชมดู หนา ลึก ได้ใจครับส่วนสูง140 140บวกท่านผู้ชม145น่าจะได้นะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่รุ่นลูกของเขานะครับที่เกิดจากพ่อคุมฝูงตัวเดิมนะครับ เป็นควายดอนนะครับพ่อคุมฝูงเป็นควายปอนควายดอนทางเหนือเรียก ควายปอนนะครับทางอีสานทาง ภาคกลางอาจจะเรียกควายดอนนะครับนี่ แต่ละตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม โอ้ มีแม่ควายดอนอีกหนึ่งตัวนะครับ ปีนี้ท่าน ซื้อพ่อคุมฝูงเป็นสีดำมานะครับแต่พอดีท่านให้เกษตรกร ยืมไป รับผสมนู่นนะครับยืมไปผสมนะครับท่านไม่คิดค่าใช้จ่าย ครับโอ้ ท่านเป็นคนใจดีด้วยนะครับ นี่ สวยๆครับ มีควายดอนตัวนู้นเป็นตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็นควายหนุ่มอยู่นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวผู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้ๆให้ท่านชมได้ดูนะครับ ก็สอบถามท่านละนะครับว่า ควายของท่านไม่ดุนะครับ นี่แม่สองตัวนี้สวยมากท่านผู้ชม ก็เป็นควายสายเนื้อแต่ตัวใหญ่ท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเนี่ยครับเขาไม่ใหญ่ครับเขาไม่หนาไม่ใหญ่แต่อ้วนอ้วนปึ๊กเลยครับเป็นควายสายเนื้อนะครับ ทางเหนือเรียก ควายจีนนะครับนี่ รุ่นลูก รุ่นลูก รุ่นลูกนี่ เป็นควายดอนมาเลยชุดปีที่แล้วนะครับปีที่เกิดใหม่ นี่ เดิน มาดมผมแล้วนี่ นี่ครับควายเขาจะกี่สงสัยอย่างเงี้ยนี่ ดมมาดมผมละ นี่ชุดนี้ เป็นควายรุ่นๆนะครับ ชุดนี้เป็นควายรุ่นๆ ผมต้องเราเหลียวหลังไปด้วยท่านผู้ชมมันมีสองแม่ใหญ่ๆเดินตามมานี่ ถ่ายควายทีไรนี่มีลุ้นตลอดท่านผู้ชมนี่ มาดมกลิ่นครับ นี่ มาดมกลิ่นผมอย่างใหญ่ท่านผู้ชม ใหญ่มาก เดี๋ยวให้เขาได้ดมกลิ่นผมก่อนนะครับ เป็นควายเนื้อนะครับ เป็นควายสายเนื้อนะครับท่านเลี้ยงเยอะนะครับรวมๆแล้วนู่น40 กว่าตัวท่านผู้ชม นู่นชุดใหญ่ชุดฝูงใหญ่อยู่นู่นครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับตัวเล็กๆพวกนี้สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้มีตัวผู้เยอะนะครับ ตัวผู้นี่ก็เป็นควายดอนครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ